สวัสดีครับ ผมนายวรพงษ์พัฒนะ สาขาวิทยาการคอมพิวเตอร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา จะมานำเสนอโครงงานคอมพิวเตอร์ด้านระบบเครือข่าย เรื่องระบบควบคุมเครื่องให้อาหารปลาผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต โดยอุปกรณ์หลักๆของระบบ นี้จะมีหม้อแปลงไฟจาก สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ให้เหลือ สิบห้า โวลต์ และแปลงและภาคแปลงไฟโดย ไอ ซี Regulator แปลงจาก สิบห้า โวลต์ ให้เหลือ ห้า โวลต์ เพื่อเข้าเพื่อเข้าวงจร อี ที ที สิบหกทับสามสิบสอง และประมวลผลโดย Microcontroller พี ไอ ซี ยี่สิบสี่ เอช เจ สองห้าหก จี พี สองหนึ่งศูนย์ และส่งส่งค่า ไอ โอ มาที่มอเตอร์ ดี ซี เพื่อกำหนดเพื่อให้มอเตอร์ทำงาน และใช้กล้อง ไอ พี Camera เพื่อดูสภาพแวดล้อมภายในลูกปลา เวลาที่ผู้ใช้อยู่ในสถานที่ไกลๆ หรือสถานที่ที่ผู้ใช้ไม่สามารถให้อาหารปลาได้ ผู้ใช้ทำการเติมอาหารปลาจากในช่องนี้ โดยผู้ใช้ทำการล็อกอินจากหน้านี้ นี่คือหน้าหลักของระบบนะครับ หน้าหลักจะบอกชื่อชื่อของผู้ใช้งาน username และเวลาที่ผู้ใช้เขาผู้ใช้งานเข้ามาใช้ครับ และข้างบนจะเป็นเมนู ดูบันทึกการเข้าใช้ อันนี้คือหน้าของข้อมูลการเข้าใช้ ส่วนนี้จะบอกชื่อผู้ใช้ ส่วนนี้จะบอกชื่อผู้ใช้ ผู้ที่เข้ามาใช้งานระบบ และส่วนนี้จะเป็นเวลาที่ผู้เข้ามาใช้งานระบบ เพื่อไม่ให้เกิดการให้อาหารซ้ำกันนะนี่คือหน้าเข้าใช้เครื่องอาหาร เข้าใช้เครื่องให้อาหารปลา นี่คือการกดปุ่ม on off เพื่อให้เครื่องอาหารเครื่องให้อาหารปลาทำงาน ถ้าผู้ใช้ต้องการที่จะกำหนดจำนวนรอบการทำงานของเครื่องอาหารปลา ให้ผู้ใช้กรอกจำนวนรอบที่ช่องนี้ เช่น สาม รอบ
เยอะ
แล้วกดที่ปุ่ม Send
ไอ้เหี้ยแล้วก็จะเปลี่ยนมาก
และให้ผู้ใช้กดที่ปุ่ม on off อีกหนึ่งครั้ง
อยาก สื่ออยากให้ลดลง
เครื่องให้อาหารปลาก็จะทำการหมุน สามครั้ง
เริ่มน้อยลงน้อยลง
ถ้าผู้ใช้ต้องการที่จะกำหนดให้เครื่องทำงานอัตโนมัติ ผู้ใช้มากำหนดจำเวลาที่ช่องนี้ เช่น เวลา สิบห้านาฬิกาสิบเจ็ดนาที เมื่อถึงเวลาที่ผู้ใช้กำหนด เครื่องให้อาหารปลาก็จะทำงาน ถ้าผู้ใช้ต้องการที่จะเข้าใช้กล้อง ผู้ใช้ก็ทำงานทำการคลิกที่เมนูนี้